สวัสดีอาจารย์ทุกท่านแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณ ทาง5สถาบันที่ให้โอกาสผมมาพูดในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์บุภาสำหรับคำแนะนำนะครับ วันนี้ผมธนวัฒน์จากศิริราชนะครับ ได้รับมอบหมายมาพูด Highlight in DW ใน เรื่องของ GI Motility แล้วก็ Neurogastroenterology นะครับ ไม่ไป โอเคครับ ถ้าเรามาดูsession ใน DDW เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะแบ่งออกมาเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆครับ คือมีการพูดเป็น clinical symposium ซึ่งก็จะเป็น expert มารีวิวในหัวข้อที่มีประเด็นน่าสนใจในแต่ละปี มี AGA Postgrad Course ที่เน้นสอนของ In Training แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมี Research Forum คือการเป็นการคัดเลือก Oral Presentation Abstract ต่างๆ มา present ในปีนั้นๆนะครับ ปีนี้เนี่ยมี motility ใน session ต่างๆ รวมประมาณ 30 session ผมก็ลองไปนั่งไล่ดูแล้วก็เลือก session ที่น่าสนใจวันนี้มาเล่าให้ฟังใน 25 นาทีนะครับ โดยเกณฑ์ของผมที่ผมใช้เลือกเรื่องมาพูดในวันนี้เนี่ยผมเลือกจาก 1 เลยเป็น hot issue มีหลาย ๆ session ที่พูดถึงเรื่องเหล่านี้นะครับ แล้วก็ 2 เป็นเรื่องใหม่ แล้วก็สุดท้ายเนื่องจาก neurogastroenterology ของผมเนี่ยส่วนใหญ่มันมี basic science แล้วก็ translation ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นผมจะเลือกเป็น study ที่ค่อนข้างเป็น clinical practice มาพูดในวันนี้เพื่อที่จะได้ใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับ ก็เท่าที่ไล่ดูผมคิดว่าเรื่องที่น่าสนใจสำหรับ motility ในปีนี้มี 3 เรื่องใหญ่ๆ คือ chronic constipation bloating แล้วก็ GERD ครับ แต่ว่าขอไล่ย้อนหลังมาจากข้างล่างมาเป็น chronic constipation ก่อน เพราะว่าปีนี้ มีการเปิดตัว guideline ใหม่ของ AGA ในเรื่องของ constipation ในรอบ 10 ปีครับ guideline สุดท้ายของ constipation เนี่ยมีตอนปี 2013 ตอนนั้นเป็น statement สำหรับ constipation ซึ่งรวมทั้งการ investigation แล้วก็ management ก็ไม่น่าแปลกใจอะไร เพราะว่าช่วงประมาณ 10 ปีที่ผ่านมาเรายังไม่ได้มี investigation ใหม่ๆ หรือว่า line ในการ management ของ constipation เพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ add มาเรื่อยๆ ในตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นยาใหม่ครับ ดังนั้นปีนี้ AGA กับ ACG ก็เลยร่วมมือกันจัดทำเป็น clinical practice guideline โดยเน้นในเรื่องของ pharmacological management ในผู้ป่วย chronic idiopathic constipation โดยผู้ทำเนี่ยก็แกนนำเป็น 2 คนหลักนะครับ ในเรื่องของ lower GI functional GI disorder ก็คือลินชางกับวิลเลียมเช ทั้งสองคนได้มาพูดเปิดตัวใน session ใน DDW โดย guideline นี้เนี่ยเน้น ยาทั้งหมด 6 กลุ่มที่เป็น laxative นะครับ มีทั้งหมด 10 recommendation แต่ว่าวันนี้คงไม่มีเวลามานั่งไล่ให้ฟังในทั้ง 10 recommendation ก็ขอสรุปเป็น flow chart อันนี้แทนนะครับ ในผู้ป่วยที่เป็น chronic constipation guideline แนะนำว่าสิ่งที่ทำได้ในทุกๆ คนเลยคือการ increase fiber fiber ในที่นี้เนี่ยหมายรวมทั้ง natural fiber จากอาหาร แล้วก็ bulking agent นะครับที่เรารู้จักกันดีเช่น psyllium หากไม่ตอบสนอง เขาแนะนำให้ใช้ first line laxative เป็น osmotic laxative โดย osmotic laxative ที่แนะนำใน guideline เนี่ยก็คือ polyethylene glycol MOM แล้วก็ lactulose ในวงเล็บไปนิดนึงว่า lactulose เนี่ยเนื่องจากว่ามีข้อมูลในเรื่องของการใช้แล้วมี side effect ในเรื่องของ bloating แล้วก็ abdominal pain จึงแนะนำว่า polyethylene glycol แล้วก็ MOM เนี่ยเป็นยา 2 ตัวแรกที่แนะนำส่วน lactulose ให้ใช้ในกรณีที่ใช้การรักษาเบื้องต้นอื่นๆ แล้วยังไม่ได้ผล หากใช้ first line agent แล้วยังไม่ดีขึ้น เราสามารถ add stimulant laxative ได้ แล้วก็ document stimulant laxative ชัดเจนว่าให้ใช้เป็น short term หรือให้ใช้เป็น rescue therapy โดย stimulant laxative ก็ได้แก่ bisacodyl ครับ senna แล้วก็ sodium picosulfate หากผู้ป่วยมี clinical clue ในการบ่งบอกว่าเป็น dyssynergic defecation ให้ส่งผู้ป่วยไปที่ referral center ที่สามารถทำ physiologic test ได้ แล้วก็ถ้า positive ก็ให้ทำ biofeedback สุดท้ายกลุ่มยาที่ใช้เป็น second line ครับ ก็แนะนำทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็น prokinetic คือ 5-HT4 agonist คือ prucalopride หรือกลุ่มของ secretagogue คือ lubiprostone plecanatide แล้วก็ linaclotide ซึ่งน่าเสียดายว่าทั้งหมดตอนนี้เนี่ยแทบไม่ได้ทำตลาดในประเทศไทยแล้วนะครับ การใช้ second line เนี่ยสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง บอกว่าให้ใช้ได้ทั้ง add on แล้วก็ให้ใช้ได้ทั้ง switch เพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลว่าการเพิ่มเป็นยาใหม่ หรือการเปลี่ยนยานั้นแบบใดดีกว่ากัน การเลือกว่าจะใช้ยากลุ่มใด ถ้าเขามีประสบการณ์ในการใช้ยากลุ่มไหนแล้วดีให้เลือกตามนั้น ถ้ามี side effect ที่เกิดขึ้นแล้วคนไข้ concern ก็หลีกเลี่ยงที่จะใช้ แล้วก็สุดท้ายคือดูในเรื่องของการเบิกจ่ายครับ เห็นว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนัก แล้วก็คล้ายคลึงกับ guideline constipation ของไทยเราที่ออกมาเมื่อช่วงประมาณ 2 ปีก่อนนะครับ ก็หลินชางเขาก็บอกว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ guideline นี้ของเขาเนี่ยอย่างแรกเลยเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกครับที่ทางอเมริกาแนะนำการใช้แมกนีเซียมออกไซด์แล้วก็senna ใน evidence based guideline เพราะว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามี RCT ของ MOM อยู่2 trial แล้วก็ senna อยู่1 trial ที่มี outcome เป็น spontaneous แล้วก็ complete spontaneous bowel movement ตามปัจจุบันจริงๆ เขาก็เลยยอมให้เอา MOM กับ senna เข้าไปใน guideline ของเขานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ guideline นี้เราจะเห็นว่าการ state ว่าเราจะใช้ laxative กลุ่มใดเนี่ยเขาบอกค่อนข้างชัดในการ document ว่า first line แนะนำ osmotic ก่อน stimulant แนะนำเป็น rescue therapy แล้วก็ second line เลือก secretagogue กับ 5-HT4 agonist ครับ ก็เป็นหลักในการให้เรา manage ได้ตรงไปตรงมามากขึ้น ที่น่าสนใจต่อคือทั้งหมดเนี่ย6กลุ่ม มีกลุ่มหนึ่งที่ยาเพิ่งเข้ามาในประเทศไทย แต่ว่ายังไม่ได้กล่าวเข้าไปถึงใน guideline ของอเมริกา เพราะว่ายังไม่ได้ทำตลาดมากนักนะครับ ก็คือ elobixibat ซึ่งเป็น ileal bile acid transporter inhibitor ข้อมูลของ elobixibat ในปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเรามี landmark study อันนึงที่ทำ elobixibat ในคนไข้ที่เป็น mixed population ทั้ง IBS-C แล้วก็ chronic constipation วัดผลว่าได้ spontaneous bowel movement complete spontaneous bowel movement ดีขึ้น แล้วก็ elobixibat มุ่งเน้นไปใน trial ของผู้สูงอายุว่าได้ประโยชน์ในการรักษา constipation ในผู้สูงอายุ ทีนี้ปีนี้นะครับทางญี่ปุ่นก็ทำ trial เพิ่มมาอีกหนึ่ง trial แสดงให้เห็นทาง physiology มากขึ้นว่ากลไกหนึ่งที่ทำให้ elobixibat รักษา constipation ในผู้สูงอายุได้คือการรักษาภาวะ rectal sensation ที่แย่ลงในผู้สูงอายุครับ Background ของเขาคือจากที่เขาลองดูเขาพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยที่มี chronic constipation ส่วนหนึ่งจะมีภาวะ rectal hyposensation ร่วมด้วย และเมื่อดู physiologic property ของ bile acid จะพบว่า chenodeoxycholic acid สามารถ improve rectal sensation ให้ดีขึ้น ก็เป็นที่มาว่าเขาก็สงสัยว่า elobixibat น่าจะมี pathway หนึ่งในการที่รักษา constipation ผ่านการลด hyposensation การศึกษาเป็น randomized parallel double blind RCT นะครับ ในผู้ป่วย 20 คน N น้อยเพราะว่า primary outcome เนี่ยเป็น physiologic outcome ก็คือเป็น urge sensation ทำวิจัยโดยแบ่งผู้ป่วยเป็น 2 กลุ่มได้ placebo กับ elobixibat 10 มิลลิกรัม ติดตามไป 7 วันครับทำ rectal sensation ก่อนแล้วก็หลังได้รับ elobixibat มาดู physiologic outcome ก็จะพบว่าเส้นทึบเนี่ยคือ elobixibat เส้นประนี่คือ placebo นะครับ ใน first sensation urge sensation แล้วก็ max sensation first sensation แล้วก็ urge sensation เนี่ย elobixibat สามารถลด rectal sensory threshold ได้ดีกว่า placebo อย่างชัดเจน มีนัยสำคัญ แต่ว่า max sensation ไม่แตกต่างกัน ส่วนในด้านของ clinical outcome elobixibat สามารถเพิ่ม spontaneous bowel movement ได้ดีกว่า placebo complete spontaneous bowel movement ไม่ต่างกัน แต่ว่า p value ไม่ sig เพราะว่า n ค่อนข้างน้อย ส่วนปัจจัยที่ใช้ predict ว่าคนใดจะ improve rectal sensation ได้คือเป็นผู้ป่วยอายุเยอะ เป็น chronic constipation มานาน แล้วก็มีประวัติการได้รับการรักษา chronic constipation มาก่อนครับ ก็เป็น physiologic study ที่เหมือน elobixibat พยายาม prove concept ว่าการมี bile acid ลงไปถึง rectum เนี่ยสามารถ improve sensation ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับ ที่เดี๋ยวเราคงรอติดตามดูว่า study ของ elobixibat ที่ specify ลงไปใน population ต่างๆ ออกมามีอย่างไรบ้าง แล้วในด้านของ clinical outcome จะดีขึ้นหรือไม่ครับ ถัดมากลุ่มโรคที่ 2 ก็คือกลุ่มของ stomach แล้วก็ small intestine ผมเลือก bloating มาพูด เพราะว่ามี session ที่เกี่ยวข้องกับ bloating ค่อนข้างเยอะใน DW ปีนี้ครับวิลเลียมเชพูดถึง bloating ใน 2 session ซึ่งคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ เขาคงเลือก bloating ขึ้นมาพูดเพราะว่าเป็นหนึ่งในปัญหาที่ทุกคนเจอแล้วก็ดีลค่อนข้างยาก แต่ว่าเป็น common symptom ที่เราเจอได้บ่อยๆ คนไข้ functional GI disorder เรารักษาไปเรื่อยๆเนี่ยหลายครั้งอาการปวดดีขึ้น อาการท้องผูกดีขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เขายัง complain อยู่ก็คือท้องอืดไม่หายสักทีนะครับ เรามาดูว่า expert ปีนี้ให้ข้อมูลอะไรกับเราบ้างคำว่า abdominal bloating เนี่ยหมายถึงความรู้สึกของผู้ป่วยครับที่รู้สึกว่าแน่นท้องจากการที่มีลมในท้องเยอะขึ้นคือเป็น subjective sensation ส่วน abdominal distension หมายถึงการที่มี abdominal circumferential ขยายขนาดขึ้นนะครับ โดยเป็น objective ที่เราวัด ทั้งสองภาวะเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าเกิดขึ้นร่วมกันก็ได้ ถ้าเราไปดู etiology ของ bloating ก็จะพบว่ามันเป็นได้ทาง secondary cause จาก dysmotility หรือเป็นเหตุอื่นๆ แม้กระทั่งการใช้ CPAP ที่มันมีลมเข้าไปใน GI tract เราค่อนข้างเยอะ แต่ยังไงก็ตาม bloating เนี่ยก็เป็น common symptom ที่พบมากที่สุดรองจาก major symptom ของแต่ละ functional GI disorder อยู่แล้ว หากผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้มีภาวะ secondary ไม่ได้มีเหตุอื่นที่ชัดเจน ไม่ได้มีอาการเข้าได้กับ functional GI disorder หลัก คือไม่ได้ปวดท้องสัมพันธ์กับการถ่าย ไม่ได้มีปวด epigastrium แล้วก็ไม่ได้มี constipation และ bloating เป็นอาการหลัก เราก็สามารถวินิจฉัยว่า functional abdominal bloating หรือว่า functional abdominal distension ได้นะครับ การรักษา bloating จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเรายังไม่มี first line ในการรักษาชัดว่าเรารักษาอย่างไร สิ่งที่เรารักษาเรารักษาตาม pathophysiology ดังนั้นเรามาดู pathophysiology ของ bloating กันนะครับ อย่างแรกเลยการที่เรามีความรู้สึก bloating ได้ตรงไปตรงมาคือมีความผิดปกติของแก๊สในลูเมนของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มของแก๊สในลูเมนโดยตรง หรือการจัดการกับของแก๊สของลูเมนของเราที่เปลี่ยนแปลงไป การเพิ่มขึ้นของแก๊สในลูเมนโดยตรงของเราเนี่ยเกิดขึ้นจาก 2 อย่างหลักก็คือการกินอาหารที่ทำให้เกิดแก๊สเยอะ เช่น FODMAP High Fiber หรือผู้ป่วยมีภาวะ carbohydrate malabsorption แล้วกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไป ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือหลักซอสหลักของแก๊สในลำไส้ก็เกิดจาก fermentation ของ microbiota ในลำไส้ เช่นการมีไฮโดรเจนซัลไฟด์ producing bacteria ที่เพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้แก๊สเพิ่มมากขึ้น ตรงไปตรงมาเมื่อแก๊สเพิ่มมากขึ้น เราก็จะ sensation ว่ามันมีแก๊สแล้วก็รู้สึก bloating ส่วนด้านที่ 2 ก็คือ GI dysmotility ครับ การที่แก๊สกระจายไปอยู่ในลูเมนในส่วนต่างๆ ไม่เท่ากันเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกถึงอาการแน่นท้องได้แตกต่างกัน ดังนั้นในกลุ่มที่มี slow transit GI dysmotility ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็ทำให้เกิด bloating ได้เช่นกัน แต่ตามที่กล่าวไปแล้วนะครับว่า bloating เนี่ยเป็น sensation ดังนั้นอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึก bloat ได้คือมันต้องมี baroreceptor เมื่อเกิดการขยายมีความดันมาชน แล้วเราถึงรู้สึกได้ว่ามันเป็น bloat การมี visceral hypersensitivity คือเรารู้สึกไวเกินแม้มีลมไม่เยอะ แต่ว่าถ้าเขารู้สึกได้ไวเขาก็จะรู้สึก bloat ได้เช่นกัน สุดท้ายในเรื่องของ abdominal distension นะครับ การที่เราจะคงเส้นรอบวงของท้องของเราไว้ได้เนี่ยเราต้องมี abdominophrenic reflex เมื่อเราลงมีลมหรือว่ามี content ในลูเมนที่เพิ่มมากขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ diaphragm จะยกตัวสูงขึ้น แล้วก็ abdominal muscle จะหดตัว เพื่อที่จะทำให้ circumference ของท้องเราเท่าเดิม ในคนที่ไม่มี reflex นี้หรือมีการ dyssynergia ของ abdomen แล้วก็ตัว diaphragm ก็จะทำให้เกิด abdominal distension ได้ การรักษา bloating ในปัจจุบันเราก็จะ target ไปที่ pathophysiology ต่างๆ เหล่านี้ครับ เช่นในเรื่องของอาหารก็แนะนำให้เป็น low FODMAP diet มีการ modify gut microbiota ด้วย antibiotic เช่น rifaximin การได้โปรไบโอติกในแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ เช่น Bifidobacterium แล้วก็ Lactobacillus ในบางสปีชีส์ เราใช้ยาที่ช่วยลดแก๊สโดยตรงก็คือ simethicone ที่เรารู้จักกันดี เราลด intraluminal content ด้วย secretagogue แล้วก็เราลด visceral hypersensitivity ด้วย neuromodulator แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือการใช้ antispasmodic antispasmodic สามารถลด sensitivity ได้ด้วยการที่ smooth muscle คลายตัวทำให้ compliance ของ wall ดีขึ้น เมื่อ compliance ของ wall ดีขึ้น การรับความรู้สึกเกี่ยวกับ baroreceptor ของเราก็จะลดลงเมื่อมีลมที่เพิ่มมากขึ้น ก็เป็นการช่วยลด sensation ในเรื่องของ bloat ได้ สุดท้ายคือถ้าผู้ป่วยมี abdominophrenic dyssynergia เนี่ยเราก็ฝึกเขาด้วย biofeedback แต่ว่าปีนี้ครับก็ตามที่อาจารย์รัฐกรกล่าวเลย เรากำลังจะเข้าสู่ยุคของ microbiota ดังนั้น trial ในเรื่องของ bloating ก็มี fecal microbiota transplantation ที่เป็น trial ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้ครับ การศึกษาของทางทีมฮ่องกงนะครับของฟรานซิสชานแล้วก็ซูทำ microbiota transplantation ในคนที่เป็น IBS แล้วก็ proof concept ว่ามันสามารถลด bloating ได้ผ่านทางกลไกที่มี hydrogen sulfide producing bacteria ที่ลดลง เป็น RCT ใน IBS Rome 3 ทั้งหมดเป็น IBSD ใช้ fecal microbiota แบบ frozen stool นะครับ ให้ทาง duodenal route primary outcome เนี่ยเป็นลดลงของ IBS score มากกว่า 50 คะแนน แล้วก็ดูว่าแตกต่างกันหรือเปล่าในกลุ่มที่เป็น placebo กับกลุ่มที่ได้รับการทำ FMT ครับ ปรากฏว่าของเขาเนี่ยไม่เหมือนของอาจารย์รัฐกรตรงที่ clinical ของ outcome โดยรวมนะครับ clinical response ไม่แตกต่างกันระหว่าง placebo กับ FMT แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนก็คือสามารถลด general symptom แล้วก็ลด bloating symptom ได้ โดยกลไกที่ทำให้ลด bloating symptom เนี่ย เมื่อเราไปดู fecal microbiota analysis ด้วย metagenomic พบว่าก็มีแบคทีเรียที่มีประโยชน์เพิ่มมากขึ้น แล้วแบคทีเรียที่เป็น pathogen ลดลง เช่น Ruminococcus ถ้าเราดู functional analysis ของ microbiota ก็จะพบว่า hydrogen sulfide producing pathway ลดลงครับ ก็เป็นการ study หนึ่งที่ proof concept ออกมาว่า ตรงไปตรงมาครับว่า bloating น่าจะเป็น symptom ที่สัมพันธ์กับ microbiota มากที่สุด symptom หนึ่ง เพราะว่าหลักของแก๊สที่เกิดขึ้นในลำไส้เราส่วนหนึ่งมาจาก microbiota ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนแปลง microbiota ให้มันดีขึ้น การรักษา bloating ก็น่าจะ improve ขึ้นตาม โดยเขาก็แสดงให้เห็นว่า functional ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคือการลดลงของไฮโดรเจนซัลไฟด์ครับ ถัดที่เรื่องสุดท้ายเป็น GERD นะครับ แต่ก็แน่นอนว่าทุกๆ ปี GERD ก็จะเป็นเรื่องที่มี study แล้วก็มีการอัปเดตเพิ่มมากขึ้นเยอะเสมอ ปีนี้ก็มีหลาย ๆ session ที่กล่าวถึง GERD แล้วก็เน้นในเรื่องของ refractory GERD แล้วก็การวินิจฉัยนะครับ มาดูที่เรื่องของการวินิจฉัยก่อน เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าการใช้ clinical เพียงอย่างเดียวไม่สามารถวินิจฉัย esophagitis ได้ดีนัก หากเราใช้แค่ clinical ไม่ว่าจะเป็นอาการใดอาการโดยรวมหรือว่า expert sensitivity ในการวินิจฉัย esophagitis หรือการวินิจฉัย abnormal acid exposure เนี่ยดีแค่ประมาณ 50% จึงเป็นที่มาว่าในปี 2018 เนี่ยเรามี Lyon Consensus ใช้ในการวินิจฉัย GERD โดยได้ระบุออกมาว่าสิ่งที่เป็น conclusive evidence สำหรับ pathological reflux จาก endoscopy แล้วก็ pH มีเพียงแค่ LA grade CD long segment Barrett esophagus แล้วก็ esophageal stricture ส่วนถ้าเราดู pH monitoring เนี่ย AET มากกว่า 6% ก็จะเป็น conclusive for pathological reflux ใน refractory GERD เนี่ยเขาเน้นให้เห็นว่า refractory GERD กับ refractory reflux symptom นั้นไม่เหมือนกัน refractory GERD หมายถึงผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น GERD ด้วย conclusive evidence แล้ว แต่อาการยังไม่ดีขึ้นหลังได้รับการรักษา แต่ refractory reflux symptom หมายถึงผู้ป่วยที่มี heartburn หรือ regurgitation ซึ่งเป็น typical reflux symptom ไม่ดีขึ้นหลังได้รับการรักษาโดยยังไม่ได้ proven ว่าเป็น GERD สำคัญตรงที่เมื่อเราเอาผู้ป่วยที่เป็น refractory reflux symptom มาดูเนี่ย มันไม่ได้เป็น GERD เสมอไป มี GERD จริง ๆ อยู่แค่ประมาณ 65%แต่ยังมีเหตุอื่น ๆ เช่น functional heartburn ซึ่งปัจจุบันจัดเป็น functional esophageal disorder นะครับ แล้วก็มีกลุ่ม rumination achalasia ซึ่งเป็น esophageal dysmotility ซึ่งเราก็จะทราบกันดีว่า achalasia เนี่ยมาด้วย GERD symptom ได้บ่อยถึงประมาณ1ใน3อยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งสำคัญคือก่อนที่จะไป define ก็เป็น refractory GERD เราควรมองหาสาเหตุอื่นก่อน ปกติในการ define ว่าคนไข้จะเป็น GERD จริง ๆ แล้วมีเหตุอื่น ๆ หรือไม่เนี่ยเราก็จะทำ investigation อย่างแรกที่คงทำก็เป็นการทำ EGD หน้าที่ของการ EGD คือดูว่ามี structural disease หรือเปล่า มี clue ของการเป็น dysmotility อื่น ๆ เช่น dilate ไหม tight EGJ ไหม แล้วก็สุดท้ายคือการดู erosion บริเวณ EGJ ว่ามี erosion แล้วถ้าเขามี erosion ก็ถูกจัดว่าเป็น erosive esophagitis หาก EGD ปกติไม่มี erosion เราก็จะทำ pH monitoring พร้อมๆไปกับการทำ HRM HRM ก็มีหน้าที่ในการ rule out major dysmotility ส่วน pH ก็จะให้ข้อมูลเลยเราในการ subclassify spectrum ของ GERD เพื่อไกด์ในการรักษา ถ้ามี acid exposure ที่สูงชัดเจนคือเป็น pathological acid reflux ด้วย AET มากกว่า 6%แล้วไม่มี erosion เขาก็จะถูก classify ว่าเป็น NERD ถ้าผู้ป่วยไม่มี AET ต่ำน้อยกว่า 4%ไม่มี reflux ที่เป็นกรด ให้เราไปดู symptom association ต่อ symptom association ก็หมายถึงว่า ในขณะที่ผู้ป่วยมีอาการมี reflux เกิดขึ้นหรือไม่ พารามิเตอร์ที่เราใช้บ่อยที่สุดก็เป็น SAP ถ้าเป็น SAP มากกว่า 95%ก็คือเขามี symptom association ก็จะจัดเป็นกลุ่มที่เป็น reflux hypersensitivity แต่หากผู้ป่วยอาการไม่ได้สัมพันธ์กับการเกิด reflux เลย ไม่มี symptom association เขาก็จะจัดเป็น functional heartburn ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถูกแยกออกไปเป็น esophageal functional esophageal disorder ออกไปนอกจากสเปกตรัมของ GERD แล้วนะครับ หากอยู่ใน gray zone ครับ คือ AET 4-6 เราก็จะดูพารามิเตอร์อื่นๆ เช่น PSPW หรือว่า NNBI recall ให้ ฟังอีกนิดนึงนะครับว่า PSPW คือ Post Reflux Swallowing Induced Peristalsis Wave แปลตรงตัวเลยครับ ปกติร่างกายเราเวลาที่มี reflux เกิดขึ้น จะมี protective mechanism ให้เกิด chemical clearance ด้วยการกลืน reflux นั้นลงไปข้างล่างตามมา ในคนปกติเนี่ย เมื่อมี reflux ควรจะมีการกลืนตามเคลียร์ได้บ่อยๆ แต่ว่าในคนที่ผิดปกติ เช่น erosive esophagitis หรือ NERD เนี่ย PSPW เราจะเจอน้อยกว่า 61% ส่วน NNBI ย่อมาจาก Mean Nocturnal Baseline Impedance หมายถึงการวัด impedance นะครับที่ channel ล่างสุดที่ตี1ตี2ตี3เป็นเวลา 10 นาที แล้วหาค่าเฉลี่ย เป็นการบอก impedance โดยเฉลี่ย ซึ่งตัว impedance ก็จะสัมพันธ์กับ distance intercellular space เป็นการบอกเหมือนเป็นเชิง microinflammation นะครับ ก็ในผู้ป่วยที่มี impedance ที่ต่ำก็จะสัมพันธ์กับ erosive esophagitis หรือ NERD ที่เล่าเกี่ยวกับ test มาทั้งหมดเนี่ยเพราะปีนี้มีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ ก็คือเราเคยรู้กันว่า LAC และ D เป็น conclusive evidence for GERD แต่ว่าปีนี้มี study เกี่ยวกับบอกกำลังพยายามบอกเราว่า LAB ก็สำคัญ เป็นทีมจากทางอิตาลีนะครับ เขากำลังคิดว่า LAB เพียงพอหรือเปล่าที่จะบอกว่าเป็น conclusive evidence สำหรับ GERD โดยทำ study เป็น cross sectional แต่ว่าเป็น retrospective data collection เก็บข้อมูลใน referral center 2 ศูนย์ในประเทศอิตาลีนะครับ แล้วก็มาดูEGD แล้วก็ทำ pH monitoring แบ่งผู้ป่วยเป็น 3 กลุ่ม LAB A B และ C โดยดู characteristic ของผู้ป่วย แล้วก็มาดู PPI response ที่น่าสนใจอย่างแรกเลยคือ PPI response ครับ ปรากฏว่าใน cohort ของเขาเนี่ย LAB และ LAC มี PPI response ใกล้เคียงกันที่ประมาณ 70%แต่ว่า LAA เนี่ยมี response ประมาณ 40%ซึ่งก็ดูต่างกันอย่างชัดเจน อย่างที่ 2 คือเขาลองเอาไปดู pH monitoring นะครับ แล้วก็ดู physiologic parameter ต่างๆ ดูคร่าวๆ ไม่ว่าจะเป็น AET PSPW หรือว่า NNBI เนี่ย ทั้งหมดของ LAB ใกล้เคียงกับ LAC หมดเลยครับ แล้วก็มาดูโดยรวมด้วยภาพนี้เป็นภาพสรุปนะครับ วงนอกคือผู้ป่วยมี criteria ใด criteria หนึ่งเข้าได้กับ conclusive GERD ไม่ว่าจะเป็นใช้ AET หรือ borderline หลาย ๆ อันมารวมกัน ก็จะพบว่า LAB ทั้ง 100%มี criteria เข้าได้กับ conclusive GERD เหมือน LAC เลย แล้วก็หากดูวงตรงกลางเนี่ยเป็น borderline ครับ เช่นการใช้ AET 4-6 ร่วมกับ MNBI กับ PSPW พบว่ามีประมาณ 50%ของ LAB ที่เข้าเกณฑ์ แล้วก็ด้านในสุดเนี่ยเป็น AET มากกว่า 6%ครับ 50%ของ LAB ก็มี AET มากกว่า 16%ก็เป็น trial หนึ่งที่พยายามบอกเรามากขึ้นว่าจริง ๆ LAB ก็อาจจะเริ่มสำคัญ เพียงแต่ว่ามันยังเป็น retrospective study อยู่ครับ ยังมีหลาย ๆ อย่างที่ อาจจะมี bias เช่น เขาก็เป็นการรีวิวรูปของ endoscopy แล้วก็ทำด้วย endoscopist หลาย ๆ คน เราก็คนชินกันอยู่แล้วว่าจริง ๆ การจะตัดสินใจว่าเป็น L A B หรือ C มีความ subjective ในระดับหนึ่ง ดังนั้นก็คิดว่าคงมี try ใน prospective แล้วก็ evaluate parameter ให้ชัดมากขึ้นต่อ ๆ ไปนะครับ ก็ลองติดตามกันดูว่าในปีต่อ ๆ ไปจะมีเรื่องของ LAB ออกมามากขึ้นหรือเปล่า สุดท้ายครับ หลังจากที่เราแบ่ง spectrum disease ของกลุ่ม reflux เป็น 4 กลุ่ม สิ่งที่สำคัญก็คือ treatment มันต่างกัน ในกลุ่มที่มันมี acid reflux ชัดๆเนี่ย การรักษาหลักก็เป็น acid suppression ส่วนในกลุ่มที่เป็น hypersensitivity แล้วก็ functional heartburn เนี่ย การรักษาหลักก็เป็น neuromodulator แต่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่า reflux hypersensitivity บางคนก็กลับตอบสนองต่อ PPI ได้บ้างนะครับ ซึ่งในข้อมูลที่มีก็จะเป็น vary ตั้งแต่ในช่วงประมาณ 10-30% ก็เลยเป็นความสงสัยของเขาว่าในผู้ป่วยกลุ่มที่เป็น normal AET มี predictor ใดบ้างครับที่จะตอบสนองต่อ PPI เขาก็เลยไปหยิบเอา physiologic test ขึ้นมาเป็น esophageal acid sensitivity test ที่จริงๆ มีคนทำมาหลายคนแต่ว่าโปรโตคอลมันหลากหลายนะครับ ทีมนี้เนี่ยเขาออกดีไซน์โปรโตคอลด้วยการใช้ HRM ที่มีcatheter แบบพิเศษที่มันมีรูด้านข้างสามารถฉีดกรดลงไปได้ แล้วก็ลองฉีดกรดไฮโดรคลอริกลงไปครับ แล้วก็ถามผู้ป่วยว่ามี heartburn หรือเปล่านะครับ ดูพารามิเตอร์ 2 อย่างคือ lag time กับ intensify rating score lag time เนี่ยคือฉีดกรดแล้วก็ดูว่าเกิด heartburn ห่างกันใช้เวลานานเท่าไหร่ กับ intensify rating score คือถามว่ารู้สึกแสบมากน้อยแค่ไหน เป็น visual analog scale 0 ถึง 20 นะครับ แล้วก็ดูว่าใน reflux hypersense กับ functional heartburn ต่างกันไหม และมีปัจจัยใดที่ predict ว่าคนไหนจะสัมพันธ์กับการ response to PPI ครับ เป็น prospective นะครับ แล้วก็ response ต่อ PPI เนี่ยดูที่ global symptomatic score ครับมาก improve มากกว่า 50%ก็ตรงไปตรงมาครับว่า reflux hypersensitivity เนี่ยมี NNBI ที่ต่ำแล้วก็มี lag time ที่สั้น lag time ที่สั้นก็หมายถึงว่าฉีดไปแป๊บเดียวก็รู้สึกแสบแล้วก็มีภาวะ hypersensitivity แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าปัจจัยที่ predict ในกลุ่มที่เป็น normal acid exposure ว่าจะตอบสนองต่อ PPI เนี่ยก็จะมีเป็นผู้ป่วยหญิงครับ NNBI ที่ต่ำแล้วก็ lag time ที่สั้น ก็ proof of concept ว่าถึงแม้มันไม่มี acid reflux ย้อนขึ้นมาด้วย physiologic test ที่เราตรวจในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ย แต่กลไกที่ทำให้เขาตอบสนองต่อ PPI ได้ก็คือการที่มันมี acid hypersensitivity อยู่จริง ๆ ก็ทำเป็น test ที่ดูทำยากแล้วก็ดูทำให้ผู้ป่วยแสบหน้าอกขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็เป็น proof of concept study อย่างหนึ่งที่เราเก็บเอาไว้ตอบคำถามว่าทำไมกลุ่มที่ไม่มี acid เลยก็ยัง respond ต่อ PPI ได้บ้างอย่างตรงไปตรงมานะครับ นอกจาก 6 เรื่องที่ผมเลือกมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยจริงๆใน DDW เนี่ยยังมีเรื่องต่างๆที่น่าสนใจอีกเยอะแล้วเลยในแต่ละ session จริงๆมันดูย้อนหลังได้ถึงปีหน้าเลยนะครับ ถ้าใครมี access user สามารถเข้าไปตามไล่ฟังได้ ผมคิดว่าเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยยังมี EGJOO ครับน่าสนใจ เพราะว่าเรายังคงวนอยู่การตอบคำถามว่าเมื่อ IRP เพิ่มสูงขึ้น IRP นั้นเพิ่มสูงขึ้นจริงอย่างมี clinical relevance หรือเปล่า แล้วเราจะเลือกผู้ป่วยมารับการรักษาได้อย่างไร Defecation disorder ช่วงนี้เราคงได้ยิน London Classification ออกมาเมื่อสัก 2 ปีก่อน แต่ว่ามันซับซ้อนยังใช้กันไม่ค่อยเยอะ มีคนพยายามทำ study ออกมาว่า London Classification กับ Symptom Association มันสัมพันธ์กันไหมนะครับ แล้วก็ LPR ยังมีการวินิจฉัยที่ยากเสมอมาเสมอมาเรื่อยๆนะครับ ปีนี้ก็มีคนคิด predicting score ใหม่สำหรับ LPR นะครับแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีติดปัญหาว่าไม่รู้ว่าอะไรเป็น gold standard อยู่ดีครับ ว่าจะใช้ในการบอกว่าคนนี้เป็น LPR จริงๆ Microbiota ตามที่อาจารย์ณัฐกรกล่าวไปเต็มที่นะครับ แล้วก็สุดท้ายหากใครสนใจทาง physio นะครับ ก็มี intestinal permeability แล้วก็ leaky gut syndrome เป็น session หนึ่งที่มาสรุปให้ฟังเลยตั้งแต่ pathophysiology การ test แล้วก็ clinical correlation นะครับสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ฟังขอบคุณที่ให้โอกาสมาพูด แล้วก็สำหรับ fellow 2ทุกคนขอให้ 2 อาทิตย์ที่เหลืออยู่เป็นเวลาที่ดีของทุกคนนะครับ เจอกันตามงานต่างๆ ในฐานะเพื่อนอายุรศาสตร์ GI ครับ ขอบคุณครับ